เช็คด่วนกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนต่อเนื่องและหลังจากนี้ไป เตรียมรับมืออากาศหนาวหลงฤดูกาลและคาดหมายลักษณะอากาศในทั่วไปในวันนี้ สิบเจ็ด มีนาคมรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านกลับมาพบกับเช็คก่อนร้อนฝน อยู่กับผมแอดมินโมจิครับ ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารในวันนี้ครับผมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องเช็คก่อนร้อนฝน แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับผมขอฝากพี่น้องติดตาม
แฟนเพจ Facebook ที่มีชื่อเดียวกับช่องเลยนะครับเพจเช็คก่อนร้อนฝนก็ต้องฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับขอขอบพระคุณทุกท่านมาณที่นี้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับพี่น้องเมื่อวันที่ผ่านมาพื้นที่ใดเจอฝนกระหน่ำไปบ้างครับ ซึ่งก็มีหลายพื้นที่ครับเมื่อวานนี้ที่เจอกับพายุฤดูร้อนมาตามการคาดการณ์นะครับ และก็ต้องย้ำกับพี่น้องอีกครั้งนะครับว่าการเกิดฝนไม่ได้ตกทุกพื้นที่ทุกแห่งหนนะครับมันก็มีทั้งตกและก็ไม่ตกเป็นเรื่องปกติครับพี่น้องพื้นที่ใดที่ยังไม่มีฝนก็มาติดตามกันต่อนะครับ เพราะว่าจากการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ตั้งแต่วันนี้ครับลากยาวถึงช่วงวันที่ สามสิบ มีนาคมก็พบว่าในวันนี้นะครับลากยาวถึงช่วง ยี่สิบสอง มีนาคม อากาศจะมีความแปรปรวนเป็นอย่างมากนะครับเนื่องมาจากมีมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงได้แผ่เสริมลงมาปกคลุมบริเวณภาคอีสานอีกรอบครับ ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำยังคงปกคลุมอยู่บริเวณภาคเหนือจึงส่งผลทำให้เกิดแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นนะครับระหว่างมวลอากาศเย็นแล้วก็อากาศร้อน ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลักษณะของพายุฤดูร้อนได้ครับในช่วงแรกที่มวลอากาศเย็นลงมาปะทะนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่ สิบหก ก็คือเมื่อวานนี้และก็อีกวันนี้ก็คือ สิบเจ็ด มีนาคมครับ หลังจากนั้นครับเมื่อฝนหมดไปนะครับอากาศก็จะกลับมาเย็นลงอุณหภูมิจะลดลงได้ครับพี่น้องจะได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นอีกครั้ง ลักษณะคล้ายๆกับในช่วงหน้าหนาวครับพี่น้องหรือจะเรียกว่าหนาวหลงฤดูกาลก็ไม่ผิดครับพี่น้อง โดยเฉพาะทางด้านภาคอีสานครับพบว่าอุณหภูมิจะลดลงอย่างมากครับประมาณถึง ห้าถึงแปด องศาเซลเซียสปริมาณฝนก็จะน้อยลงนะครับ แต่ยังคงมีโอกาสเจอฝนได้บริเวณภาคใต้ครับ ส่วนในช่วงกลางวันครับอากาศก็จะพอคลายร้อนลงได้บ้างนะครับ แล้วก็ช่วงต่อมาครับในช่วงปลายเดือน ยี่สิบสามถึงสามสิบ มีนาคมครับ อากาศจะเริ่มกลับเข้ามาสู่หน้าร้อนแบบปกติครับพี่น้องจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดอีกครั้ง และก็จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้เป็นช่วงๆครับ โดยเฉพาะในช่วง ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ครับเป็นช่วงที่มีฝนกลับมาจัดหนักอีกครั้งครับ ก็เนื่องมาจากจะมีกระแสลมฝ่ายตะวันตกได้ปกคลุมบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยนะครับดังนั้นก็ต้องฝากพี่น้องติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือกันต่อไปนะครับ ทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ สำหรับข้อมูลการแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับพี่น้อง ในเรื่องของอากาศแปรปรวนบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยนะครับ แล้วก็ฝนตกหนักบริเวณภาคใต้บวกกับคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่างครับ โดยจะมีผลกระทบกับไทยในช่วง สิบหกถึงยี่สิบ มีนาคมนี้ โดยก็พบว่าข้อมูลนะครับ ประเทศไทยตอนบนจะมีสภาพอากาศแปรปรวนนะครับ และก็จะเกิดเป็นพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ ลักษณะของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกรวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ครับ โดยในวันนี้อีกวันนะครับ สิบเจ็ด มีนาคม หลังจากนั้นอุณหภูมิจะปรับลดลงครับ โดยบริเวณภาคอีสานนะครับ อุณหภูมิจะปรับลดลงอย่างมาก ห้าถึงแปด องศาเซลเซียส ส่วนภาคอื่นๆครับ อุณหภูมิจะปรับลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส เนื่องมาจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนนะครับ จะได้พัดแผ่เสริมลงมาปกคลุมไทยตอนบน และก็ทางด้านทะเลจีนใต้ครับ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด สำหรับลมตะวันออกแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยภาคใต้และก็ทางด้านทะเลอันดามันนะครับ จะมีกำลังแรงขึ้น ในช่วงวันนี้ครับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ มีนาคมทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งครับ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้น โดยบริเวณทะเลอ่าวไทยตอนล่างครับ ทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบนนะครับ รวมถึงทะเลอันดามัน ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรครับ ดังนั้นขอให้พี่น้องประชาชนบริเวณภาคใต้นะครับ ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก สำหรับพี่น้องชาวเรือนะครับ บริเวณอ่าวไทยและก็ทางด้านทะเลอันดามัน ควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง และห่างจากฝั่งทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ครับ ทั้งหมดก็คือข้อมูลการแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ต่อมามาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ เดี๋ยวเริ่มจากทางภาคเหนือครับ ในวันนี้ครับบริเวณภาคเหนือ ก็จะมีอากาศร้อนได้ทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในช่วงกลางวันนะครับ แล้วก็จะมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ แล้วก็มีโอกาสลุ้นกับพายุฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง แล้วก็อาจจะมีลูกเห็บตกได้นะครับ วันนี้ก็แจ้งเตือนพี่น้องทางด้านจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่กำแพงเพชรสุโขทัยและก็ตากครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ สามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคอีสานครับ ในวันนี้ครับบริเวณภาคอีสานก็มีโอกาสเจอกับฝนฟ้าคะนองในบางแห่งนะครับ แต่การกระจายของฝนในวันนี้ก็ลดน้อยเบาบางลงแล้วนะครับ ก็มีโอกาสลุ้นบริเวณพื้นที่ตอนล่างๆเท่านั้นครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดได้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคกลางครับ ในวันนี้ครับบริเวณภาคกลางก็มีโอกาสลุ้นฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ วันนี้ก็มีลุ้นทางด้านจังหวัดอุทัยธานีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรี นครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับโดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับ ในวันนี้ครับบริเวณภาคตะวันออกก็มีโอกาสลุ้นฝนฟ้าคะนองได้นะครับอยู่ที่ประมาณร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่ วันนี้ก็แจ้งเตือนพี่น้องทางด้านจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้นะครับก็มีฝนฟ้าคะนองกลับมาเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็เน้นบริเวณตอนบนของภาคมีลุ้นได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่ วันนี้ครับก็มีโอกาสลุ้นทางด้านจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้และตะวันตกครับวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากก็เน้นบริเวณพื้นที่ตอนบนของภาคนะครับทางจังหวัดระนองพังงาครับสำหรับอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านกลับมาพบกับเช็คก่อนร้อนฝน อยู่กับผมแอดมินโมจิครับ ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารในวันนี้ครับผมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องเช็คก่อนร้อนฝนแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับผมขอฝากพี่น้องติดตาม
แฟนเพจ Facebook ที่มีชื่อเดียวกับช่องเลยนะครับเพจเช็คก่อนร้อนฝนก็ต้องฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับขอขอบพระคุณทุกท่านมาณที่นี้ครับ